สวัสดีครับ FC น้ำหมักสูตร2ของอาจารย์ต้นนะฮะ มาดูสวนยางของน้าตุ๊กนะฮะ ต้นนี้ยางหน้าตาย ให้ดูนะฮะให้ดูก่อนจิ้มนะ มันจะมีน้ำยางไหม พ่นน้ำหมักไปต่อเนื่องมากนะฮะน้าตุ๊กเนี่ย ตายไหม ตายแบบ ร่อนเปลือกเลยนะ นี่นะ ก่อนจิ้มนะ ก่อนจิ้มเรามาดูก่อน โอ้โหมันอ้วนไวนะฮะ อ้วนอย่างเงี้ยดีอ้วนแล้วจนทำให้ เปลือกที่ไม่ได้คุณภาพเนี่ยเปลือกที่ติดเชื้อรา อะไรบ้าง ที่ทำหน้าที่มันไม่มีน้ำยางเนี่ย มันก็จะแตกออกมานะฮะ อย่างเงี้ยนะฮะ ข้างในเนี่ยมีน้ำยางแน่นอนจิ้มข้างในเนี่ย ตัวนี้แหละถ้าแตกอย่างเงี้ยต้องรอสักพักหนึ่งนะฮะ แต่จิ้มเนี่ยมีน้ำยางแน่นอน รอสักพักหนึ่ง แต่ถ้าเอาแผลตรงเนี้ยนะเดี๋ยวผมจิ้มแผลตรงนี้ดูนะ เอาแผลที่มันอ้วนๆทรงอ้วนเนี่ย แผลที่กรีดแผลเดิมนี่แหละ นี่รอยกรีดเนี่ยตัวเนี้ย ปีหน้าเอาตรงนี้พอทรงดูแล้วมันอ้วน อย่าเพิ่งเอาตรงนี้นะครับ ให้มันสร้าง ได้เยอะๆก่อนให้มันอ้วนกว่านี้ก่อน เดี๋ยวปีนี้ไม่ใช่ปีหน้าเดี๋ยวฝนลงใส่ปุ๋ยเนี่ยเอาตรงนี้ได้ เดี๋ยวผมจิ้มให้ดูเลยนะครับ โอ้โห แดงเลยนะ อีกนิดนึง ต้องออกตัวก่อนนะผมกรีดยางไม่เป็นนะครับ ลึกอีกนิดนะแน่อยู่ชั้นไหน แน่ ประมาณนี้นะฮะ นี่แดงเลยนะครับเห็นไหม พ่นน้ำหมักสูตร2ของจันต้น ตรงนี้ไม่ลึกนะผมมากรีดยางไม่เป็น ได้แต่จิ้มดู เข้าไปลึกอีกก็ถึงชั้นน้ำอีกนะครับเนี่ย นี่ประมาณเนี้ย เอาตรงนี้ได้เนี่ย หนาพอใช้ได้ละ เนี่ยต้นหน้าตายเห็นไหมเนี่ย สอยมันก็ไม่มีแล้วนะ สอยสูงๆอ่ะ2 เมตรเนี่ย ไม่มีน้ำยางแล้ว เอาตรงนี้เนี่ยมาแล้ว เห็นไหมแดงๆเนี่ย สุดยอดเลยนะ แดงๆผิวแดงๆเอาตรงนี้เลย ฝนมาเนี่ย ใส่ปุ๋ยทางดินน่ะ ใส่ปุ๋ยคอกนะฮะปุ๋ยคอกขี้วัว ขี้ไก่ขี้ควายอย่างเงี้ยนะครับ ใส่ไร่หนึ่งก็สัก20-30 กระสอบ แต่ปุ๋ยเคมีอย่าให้ขาดนะฮะไร่หนึ่ง ถ้าได้กระสอบครึ่งอะดี ยิ่งยางหน้าตายอัดอาหารให้มันหน่อยครับเหมือนคนป่วยนะครับ ขาดอาหารได้ที่ไหนล่ะฮะคนป่วยนะ ยางก็เหมือนกันนะฮะนอกจากพ่นน้ำหมักของอาจารย์ต้นซึ่งเหมือนนมเปรี้ยวเหมือนวิตามินรวมนะ ต้องให้อาหารหลักเขานะฮะ หน้านี้มันให้ไม่ได้ก็รอฝนแล้วกัน ช่วงนี้ก็ พ่นน้ำหมักอาจารย์ต้นไปทุกอาทิตย์ได้ยิ่งดีนะต้นหน้าตายเนี่ย ไหลอย่างเงี้ยเลยเนี่ย เข้มข้นนะน้ำยางเนี่ย ประมาณนี้เลย ลุยเลยครับ เห็นคลิปนี้ก็อย่าลังเลนะ อย่าลังเลเลยที่จะใช้น้ำหมักสูตร2ของอาจารย์ต้นซื้อไปใช้นะครับ399บาทค่าส่งฟรีเก็บปลายทางนะฮะ ดีแน่นอนฮะ 90% แล้วกัน หายแน่นอนฮะ ต้นที่หน้าตาย 90% เนี่ยดูไหลอย่างเงี้ยเนี่ย กรีดนี้เนี่ย มาเนี่ย ใส่ปุ๋ยมันสักหน่อยนะ กรีดได้เลยต้นนี้ ไม่ต้องห่วงเลย กรีดฝั่งนี้เพราะว่าดูมันอ้วนเราดูออกเห็นไหมมันอ้วนออกมาเนี่ย มีความอ้วนในตัวของมันเอง พ่นน้ำหมักไปแล้วมันสร้างเนื้อไม้ได้ไวฮะ คุณสมบัติของน้ำหมักสูตร2ของอาจารย์ต้นเนี่ย แล้วก็น้ำท่อน้ำยางก็มาจากเนื้อไม้ที่มันสร้างใหม่ได้ไว แต่ครั้นี้อยากได้น้ำยางเยอะๆต้องใส่ปุ๋ยทางดินปุ๋ยเคมีหรือปุ๋ยคอกให้เขาด้วยนะครับ อาหารหลักเขาฮะ เพิ่มจำนวนท่อน้ำยางเนี่ยน้ำหมักสูตร2ของอาจารย์ต้นทำได้ดี แต่ถ้าอยากได้มันไหลนานๆนะ ได้ปริมาณเยอะๆปุ๋ยเคมีครับ ขาดไม่ได้หรอกครับอาหารหลักของเขาถ้าเป็นคนก็เหมือนข้าวเหมือนปลานะ ขาดไม่ได้ครับผม ดูดิต้นนี้ยางหน้าตายไหมล่ะสอยอยู่นี่เห็นไหม โอ้โห เห็นคลิปนี้ก็ คนที่ท้อน้ำยางไม่ออกหน้าตายก็ซื้อเปิดใจลองซื้อไปใช้นะครับ ถูกๆเองขวด1ลิตร399บาทค่าส่งฟรีเก็บปลายทางนะครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ